สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพบกับผมบ่าวสตึกอีกแล้วนะครับผม วันนี้พามาเจอนี่ครับเห็ดปวกน้อย แต่แถวอื่นไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรครับ ครับเต็มเลยครับนี่ครับ ยาวไปถึงนู่นครับ นี่ครับ นี่นะครับนี่ เก็บใส่ถุงได้ถุงหนึ่งนะครับเนี่ย ไม่รู้จะไปทำอะไรกินดีครับผมเก็บไปก่อนครับผม เดี๋ยวจะเอาไปให้แม่แกทำความสะอาดครับผม เลิกงานเสร็จเดินมาเจอพอดีครับผม เก็บก่อนละ นี่ครับโอ้เยอะ เยอะมากครับผม ผมพาเดินดูครับนี่ครับนี่ นี่ครับ นี่ก็มีครับผมเห็นไหมครับ นี่โอ้เยอะมากโอ้โอ้หลุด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  หลุด นี่ครับสวยๆ ครับขออนุญาตเก็บก่อนนะครับผมสำหรับวิดีโอชุดนี้ไว้ที่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ